เก้าพัน เหรียญมาไหมไอ้สามสิบใบครับ อันนี้คือแบบเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนสิบใบพอนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย
Why you always in a mood? Fucking around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why shawty tryna test me? Too turned up in the back of the jet stream. Candy club, but she trying to arrest me, lying to impress me, dying to forget me.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Info FF กันด้วยนะครับ ผมก็หายไปนานเลยนะครับสามอาทิตย์เลยนะครับ ส่วนคลิปที่ผมแบบไปเติมก่อนหน้านี้มานะครับ โดยที่ไม่ได้เอามาลง YouTube เนี่ย ถ้าใครอยากดูก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่น่าจะเอาคลิปเดิมมาลงนะ เพราะว่ามันแบบหลายคลิปเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายใหม่ทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของตู้โกรอยัลตู้ไดมอนด์รอยัลและก็ตู้สุ่มปืนอันใหม่นะครับ อย่างแรกเราจะมาเปิดตู้โกรอยัลก่อนเลยนะครับ อันนี้คือแบบกดสุ่มเรื่อยๆเลยจน lucky ตันเลยนะครับ เพราะว่ามันแบบน่าจะล็อกอยู่แล้วแหละ ผมว่านะ แต่ตอนที่ผมสุ่มมันก็ออกก่อนนะครับ อันนี้เราตั๋วเยอะแล้วแบบสุ่มชิวๆเลยไง กดไปตอนนี้เข้าเงินแล้วนะครับ เข้าเป็นเหรียญแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้นะ หกพันเหรียญไปแล้ว เก้าพันเหรียญมาไหม มาตอนเกือบตันนะครับ มาเปิดชุดใหม่สวมใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็มาในส่วนของตู้ Diamond Royal นะ เดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนนะครับ โอเค แล้วไปตู้ Diamond Royal กันนะครับ มีอยู่ เก้าสิบเอ็ด ใบนะครับ เปิดไปเลย สิบ ใบแรก ยี่สิบ ใบแรกไม่ได้ สามสิบ ใบแรกมาแล้วนะครับ ชุดใหม่ออกอย่างไวเลยนะครับ สวมใส่ชุดไปเลยแล้วกัน เพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อตะกี้นะครับ นี่แล้วก็มาในส่วนของตู้ปืนนะครับ อันนี้คือแบบเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อน สิบ ใบพอนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย คือเมื่อตะกี้ผมลืมบอกไง ผมแบบอยากได้แค่กอซ่าอย่างเดียวนะครับ ถ้าปืนใหม่ออกมา lucky ผมมันจะรีนะครับ เฮ้ย แล้วมันแบบตามที่ผมอยากได้เลย เฮ้ย วันนี้ จี เอ็ม ใจดีแปลกๆ เดี๋ยวไปดูปืนก่อนดีกว่านะครับ คือผมดีใจเวอร์จริง เพราะอันเนี้ยผมอยากได้มานานมากพร้อมเปย์เลยอะแต่ว่าอันนี้ได้ฟรีๆเลยนะครับ เดี๋ยวราชาไม่มีธงเชิญผมมาทำไม โอเคได้ของมาโคตรเยอะนะ แต่ว่าที่สำคัญคือกอซ่าของเรานะครับ แล้วเราก็ได้ในส่วนของชุด Diamond Royal มานะครับ เพราะว่าเราสุ่มตู้โกเพิ่งเสร็จมาแน่ๆเลยนะครับ มันเลยได้ง่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมวาร์ปไปใน Free Fire Max ก่อนดีกว่านะครับ มาใน Free Fire Max เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อย่างแรกที่จะเปลี่ยนเลยก็จะเป็นในส่วนของ Intro นะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปในเกมเลยดีกว่านะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาเล่น Free Fire Max นะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะ หน้าปกอันนี้นะครับ แล้วก็มีล็อบบี้แบบนี้ผมเซตไว้แล้ว ความจริงก็ลองมาเล่นแล้วนะครับ ไม่ใช่แบบเพิ่งมาเล่นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกดรับไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมน่าจะยังไม่ได้รับนะ หรือว่าก่อนหน้านี้รับไปแล้วก็ไม่รู้ได้อีกรอบเฉยเลยนะครับ โอเค ก็ Free Fire Max นะครับ ก็จะมีโหมดพิเศษด้วยนะ ที่ผมลองเล่นมาตาหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นแบบ สี่สี่ ธรรมดาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่า Free Fire Max มันจะต่างกับปกติยังไงนะครับ มาเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอไม่ซื้อปืนดีกว่านะครับ เอาแบบตัวเปล่าๆปี้ๆแบบนี้แหละน่าจะแบบรอดอยู่นะครับ Free Fire Max คือมันจะมีแบบแอนิเมชันแล้วก็ท่าทาง reload แบบไม่เหมือนปกตินะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ bug เยอะกว่าปกตินะ เครื่องผมกากเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแปดกิกนี่ก็คือไม่กากแล้วนะแรมนะครับ แต่ว่า Free Fire มันก็แบบอาจจะใช้เยอะกว่านั้นไง โอ้โห ปึ๊บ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 เรียบร้อยดาวนะครับ ไม่ชินจริงๆอ่ะเออมันแบบ มันหน่วงๆนิดนึงนะครับ ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ มาตาที่สองนะครับ เออเราแค่มาลองไงว่า Free Fire Max มันแบบต่างกับปกติยังไงนะครับ แต่ว่าลองมาเล่นแล้วต่างจริงนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองมาเล่นได้นะครับ มือถือใครสเปคแรงๆ คอมใครแบบพร้อมก็มาเล่น Free Fire Max นะครับ รอ map เบอร์มิวด้าเต็มออกมาก่อนนะครับ เครื่องแรกกว่าเดิมผมบอกเลย พาราฟอร์ไม่ได้วันนี้ไม่ได้เสียใจเลยนะครับ คือ skin พาราฟอร์อันใหม่นี่แบบยังสวยอ่ะ แต่ว่า stat ยังกากอ่ะเออไม่คุ้มกับราคาเลยนะครับ เดี๋ยวตู้ อีโวด้วยใช่ใช่ไหมมันมีตู้ อีโวเข้ามาใหม่นะครับ ผมยังไม่สุ่มตอนนี้นะ เพราะว่าถ้าผมไม่ได้สุ่มทีเดียวนะครับ rate drop มันจะออกน้อยลงนะ ผมกระโดดทำไม เออผมกระโดดทำไมเมื่อกี้ ชาร์จลูกเพื่อนเก็บสี่แล้วก็แอคนะครับ มาเดี๋ยวตอนนี้เราซื้อไปในส่วนของ เอ เอ็น เก้าสี่ เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ยังไม่มี skin อี โว แต่ว่าปกติใช้อยู่แล้วไง เดี๋ยวจะไปซื้อมาทีหลังนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือผมไปเช็ดหน้าจอโทรศัพท์มาด้วยนะสองตาแรกนี่คือแบบอย่างฝืดอะผมไม่อยากลากเยอะเพราะว่าเสียงมันเข้าคลิปและคลิปมันไม่สวยนะครับ เออ ผมบอกแล้วผมตั้งใจทำคลิปให้มันคุณภาพเพื่อคุณผู้ชมนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิง เฮ้ยเฮ้ย ซองยาวซองยาวเข้า เรียบร้อยไม่ร่วง มันหายไปไหน มันเดินไปสวนอ๋อเห็นละ เอาหายไปอีกแล้ว เอาหายไปอีกแล้วชายคนนี้เขาล่องลอยหายไปกับอากาศ เรียบร้อยไอวอลตั้งซะแบบเบี้ยวเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาในตาที่สามแล้วนะครับ ไม่รู้นับตาถูกหรือเปล่านะลนๆนะครับ และตอนแรกผมก็งงๆนะครับ ว่าทำไมยอดผู้ติดตามผมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลย ผมก็งงคนดูผมไปดูอะไรกันนะครับ ที่ไหนได้ผมเลื่อนไปเลื่อนมาไปเจอคลิปหนึ่งนะครับ คลิป เอ็ม พี ไฟว์ เจาะเกาะผมอะ คนดูแบบโคตรเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูหน้าจอนะครับ ผมดีใจแล้วที่มีคนดูนะครับ เพราะปกติอัพคลิปไปไม่ค่อยมีหรอกคนดูนะครับ เนี่ย Free Fire Max ท่านผู้ชมก็น่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับ ก็มันเปลี่ยนแอนิเมชันหลายอย่างเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชินไง ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ Free Fire ธรรมดาก็เล่นยากอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าท่านผู้ชมคนไหนแบบเล่นทัน map Max นะครับ จะรู้ว่าไก่เยอะมากนะ ไปชุบเพื่อนเลยนะครับ เรียบร้อย ตั้งไอวอลปิดไปดี เมื่อตะกี้เขาแอคใส่เพื่อนผมไงเพื่อนผมแอคคืนนะครับ อ้าวแล้วมันเป็นลมแดดเหรอ คนหนึ่งมันอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่นะครับ อ้าวเรียบร้อยยังเดินเข้ามาไม่ถึงไปหวันแล้ว ผมว่าหลายคนน่าจะแบบเคยลองมาเล่นแล้วไหม Free Fire Max นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ผมแค่แบบมาทำคลิปให้ดูเฉยๆนะหายไปนานเลยนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับสอบนะครับ ก็ไม่อยากมาถ่ายคลิปตอนสอบนะครับ ผมเป็นเด็กดีไงเออแต่ว่าเกรดศูนย์ทุกวิชาอันนี้ก็ไม่เอา โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นแบบจริงจังเลยแล้วกันนะครับ ปกติก็แบบจริงจังอยู่แล้วมันแค่ไม่ได้คิวแค่นั้นเอง โอเค ซื้อ เอ เค เวลหกของเรามาแล้ว โคตรแพงแรงไม่มีนะครับ ไม่ใช่หรอกความจริงมันก็แบบได้เปรียบคนอื่นอยู่นะ เอ เค อัพเวลหกนะครับ เจาะไอวอลในแมปโดดร่มนี่คืออย่างโหด เฮ้ยเพื่อนผมมันเป็นไรอะทำไมมันมีคนโดนยิง เนี่ยแอนิเมชันกระโดดท่าวิ่งท่าถือคาตานะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ยิงสับยิงสับยิงไปสับยิงไปเรียบร้อย นอน เรียบร้อยนอนนะครับไอ้นี่มันน่าจะอยู่ด้านในแน่เลย เดี๋ยวผมซ้ำไอ้ตัวนี้ก่อน เรียบร้อยไปหวัน เรียบร้อยหัวแตกนะครับ เพื่อนก็อ้อนวอนให้ชุบจังเลยแป๊บนึงเพื่อน ชุบเลยละกัน เอากดชุบไม่ติดอีก โอ้โอ้เล่นตะไนหัวแตกไปดิโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ เออ แล้วผมลืมบอกเลยว่าชื่อผมชื่ออะไรแล้วมีคนถามผมมานานแล้ว เดี๋ยวผมค่อยบอกคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.